หลวงพ่อเดิมได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าพุทธสโร เมื่อท่านอุปสมบทเสร็จก็เดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพ เพื่อเล่าเรียนตามพระวินัย ที่นี่หลวงพ่อมีข้อด้อยกว่าพระรูปอื่นตรงที่หลวงพ่อท่านไม่เคยได้รับการศึกษามาก่อนนั่นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านต้องใช้ความเพียรพยายามแล้วก็ความอุตสาหะเป็นอย่างมากเพื่อจะ ศึกษาคัมภีร์พระวินัย และท่านก็สามารถทำได้กล่าวคือท่านสามารถท่องคัมภีร์พระวินัยจากหลวงตาชม เสร็จแล้วท่านก็ได้รับการถ่ายทอดวิชามาจนหมดในเวลาเพียงเจ็ดพรรษานับจากวันแรกที่บวชมา จากนั้นท่านก็ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์พันชูพันธ์ซึ่งเป็นฆราวาส นับว่าการศึกษาครั้งนี้ทำให้ท่านแตกฉานในวิชาความรู้สูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง พออาจารย์พันสิ้นบุญหลวงพ่อมีแห่งวัดบ้านบนตำบลม่วงหักอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ก็คือผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้คนต่อมา ท่านก็เรียนจนหมดความรู้ที่หลวงพ่อมีจะ